สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้มาพ้อกับสาวอุบลคนมักม่วนอีกคือเก่าคือเดิมค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้สาวอุบลสิพามากิน ขนมจีนน้ำยาพี่น้อง น้ำยากะทิเด้อพี่น้องเด้อ ขนมจีนน้ำยากะทิน้ำมันไปโหงอยู่ทั้งพี่ ผักหลายๆเหนียวใส่เองกับปานนั้นเด้นี่ซื้อมาเขาบ่ได้ให้หลายปานนี้พี่น้อง น้ำมันไปโหงอยู่ข้างล่าง มามาพี่น้องมาแซ่บๆนำสาวอุบลเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อืม อืม หน่อยจะข้อค่ะ อืม แซ่บอยู่พี่น้อง อืม คันมีเวลาเฮ็ดเองแฮ่งแซ่บ อืม ลูกชิ้นพี่น้อง ซื้อเอา น้ำยากะทิ เอามีดกระถินห้อยพร้อม เม็ดกระถินซื้อมาเอง เอามาห้อยใส่เอง อืม อืม แซ่บอยู่พี่น้อง อยากกินน้ำยานั่นเด็ดเนาะ น้ำยาปลาคอปลาช่อนเนาะ คือสิแซ่บคัก ปลาคอบ้านเรา ปลาคอหรือว่าปลาช่อน แซ่บเด้ เฮ็ดข้นๆอวดตัว อืม แซ่บแฮง มาปรุงเลยอีก บ่ได้กินโดนแล้ว อั่น ขนมจีนน้ำยา มีแต่ซาวปลาร้าซาวปลาแดก แต่น้ำยากะทิบ่ค่อยได้กิน แบบหลาย อืมใส่พริกป่นไหลทิพย์ลงไป <laughs> เบิ่งถั่วงอก อืม แซ่บพี่น้อง เผ็ดพริกป่น ลูกๆบ่มากวนเพิ่นรู้ว่าเพิ่นกินบ่ได้ บ่ อืมเนาะ งั้นคลิปนี้เราไว้ซ้ำเนี่ยค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณขอบคุณทุกการรับชมนะคะเนาะ มักอะไรถึกใจแท้ๆสาวอุบลนี่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ